สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ลง
ต้องย้อนกลับไปใน สมัยที่เริ่มโด่งดังจริงๆนะจำภาพอีทโปงลางได้ว่าจะอยู่กับเครื่องดนตรีอยู่กับวงตลอดอ่ะ
ครับ
แล้ววงเขาคนเยอะนะพ่อเนาะวงใหญ่
โปงลางสะออนเนี่ยมีมากี่ปีแล้ว
อันนี้ก็น่าจะประมาณ 15-16 ปีเลยนะ
15-16 ปีแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีวงมาก่อนตั้งแต่ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่ม.4
ก็ตอน
แล้วพี่ ก็คือเล่นโปงลางแล้วก็มาประกวดในตัวจังหวัดนะครับเมื่อก่อน
ม.4 นี่อายุเท่าไหร่นะ
ม.4 น่าจะประมาณ
16
16 17
15-16 ครับคือพ่อกับแม่เนี่ยเป็นหมอลำครับพ่อเนี่ยเป็นพระเอกนะหมอลำแม่เป็นนางเอกก็มีอะไรกันในวงหมอลำ
ในโรงหมอลำเลย เกิดเราในโรงหมอลำเลยว่างั้น
ครับเจอกันอาชีพเจอกันนะครับ
เอาเด้อระบักสีเด้อมาเด้อเด้อ
เด้อดังเด้อป๊อปป๊อปป๊อป
ได้กันนะเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ พ่อมึงฉันท้องแล้วว่ะ
ไม่ได้โชว์ขนาดนั้น หลังเวทีครับหลังเวที
ก็เหมือน กับเราได้รับอิทธิพลจากพ่อจากแม่ด้วยเนาะ
พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนชอบฟังชังเพลงมากๆพอตื่นมาเนี่ยตอนเช้าๆก็ต้องเปิดหมอลำเปิดลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะป.4 ผมเริ่มหัดดนตรีเริ่มโหวตเริ่มแคนเริ่มพิณเองแล้วฮะ โดยที่พ่อเป็นคนสอนก่อนเล็กๆแรกๆผมเริ่มจากพิณก่อนพิณก็เริ่มจากไปเดินไปโรงเรียนเห็นพิณเขาวางอยู่แค่ก็อยากได้ก็เลยให้พ่อไปเอาคือไปล้มต้นไม้มาทำเลย
อีทเริ่มจากโหวตจากแคนก่อน ออฟพิน
โอ้โหงั้นเลยเหรอแม่
ไม่ต้องซื้อพ่อทำให้
ใช่ครับ มันไม่มีขายครับสมัยก่อนก็ต้องทำอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
สมัยก่อนพินไม่มีขายเหรอ
มันไม่มีธุรกิจอะไรแบบนี้หรอกครับสมัยก่อนก็คือเป็นพิณของชาวบ้านที่ทำกันเอง
โอ้โหเก่งเนาะ
พ่อก็ไปล้มต้นไม้แล้วก็เอามาทำพิณให้ลูก ดีดไปไม่ถึง2 อาทิตย์มันก็พังเพราะว่าแกไปเอาไม้สดๆมาเป็นๆมาทำ คือแค่อยากให้ลูกได้อย่างที่ลูกขออะไรเงี้ยฮะก็เริ่มจากตรงจุดเล็กๆตรงนั้นแหละครับ
มีพินแล้วมีอะไรอีก
มีพิณมีโหวตเริ่มตีโปงลางเป็นตั้งแต่ มัธยมม.2 คือไปขอไปเล่นกับวงเขาเอาไม้มาทำโปงลางกันเองที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนสามชัยนะครับพิณโหวตโปงลาง จนมาเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ผมก็ขอพ่อมาเรียนโดยที่พ่อกับแม่เนี่ยไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ย
เรียนสายดนตรี
เรียนสายดนตรี
พ่อก็นึกว่าลูกไปเรียนโตขึ้นลูกได้เป็นนายร้อยตำรวจแล้วได้เป็น
ก็ ไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับคนอีสานสมัยก่อนก็เหมือนกับว่าไม่ได้วางอนาคตไว้เท่าไหร่เพราะว่าต้องทำไร่ทำนา ผมสมัยเล็กๆเนี่ยก็เลี้ยงหมูประมาณ 40-50 ตัว พ่อแม่เนี่ยก็จะไม่อยู่พ่อแม่ก็จะไปเล่นไฮโลเล่นไพ่ตามบ้านนอกก็จะมีสังคมนี้
พ่อเล่นไฮโลด้วย
เล่นไฮโลด้วยเล่นไพ่ด้วย
ตอนนี้เล่นอยู่ไหมตอนนี้เล่นอยู่ไหม
ตอนนี้ก็มีข้ามไปปลายครับ
ตำรวจไปเช็คดูเลยนะฮะ
อันนี้เขาเล่นนิดๆหน่อย
สมัย ก็สีข้าวอยู่ที่บ้านมีโรงสีด้วยในหมู่บ้านผมก็ต้องทำคนเดียวสีข้าวนี่สีเอาแต่เพาะลำเอาเฉพาะลำไม่ได้เงินนะพี่ไม่ได้เงินเอาลำมาเลี้ยงหมูที่ตัวเองเลี้ยง
อืม แสดงว่าบ้านมีฐานะสิมีโรงสีอ่ะ
โรงสีนี่มันไม่ได้เงินเอาลำมาเลี้ยงหมูไม่ได้มีฐานะหรอกพี่แต่ว่ามันต้องทำ พ่อแม่ก็ ไปเล่นงานวันนั้นจนขายนาเลยนะ เริ่มจะตีโปงลางแล้วก็เริ่มไปออกงานสมัยก่อนคอนเสิร์ตอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ5 ถึง 6คอนเสิร์ตพี่
อาทิตย์หนึ่ง
เป็นนักเรียนนะ
เป็นนักเรียนนะงั้นเขาออกแทบทุกวันน่ะสิ
ออกคอนเสิร์ตทุกวันพี่ตีโปงลางนี่แหละ เล่นแรกๆมีแต่คนขอเพลงแต่เราร้องเพลงไม่ได้สักคน ผมก็เลยรวบรวมทั้งหมดก็ไปที่บ้านหม้อให้เขาถ่ายเพลงที่เขาขอมาเนี่ยเป็นเทปคาสเซ็ตไว้เอามาฝึกร้อง